สวัสดีครับมาแล้วนะครับสองทุ่มตรงได้เวลาของการมาดูรายการที่แบบโอ้ยแรงที่สุดจัดใหญ่ที่สุดนี่คือจัดใหญ่ใส่ไม่ยั้ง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 กับผมเคนโดนะฮะแล้วก็กมลพรไม่อยู่นะครับวันนี้อยู่คนเดียวฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ประเด็นหลากหลายเยอะแยะมากมายนะฮะลูกเพจของเราเข้ามากันเยอะๆเลยนะฮะในเพจของเรา TNN Live TNN L I V E ไม่ใช่อยู่คนเดียวฉันรู้สึกว่าจังหวะมันไม่เป๊ะยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีลูกคู่แต่วันนี้ประเด็นข่าวเยอะแยะมากมายจริงๆครับคุณผู้ชมครับมาช่วยกัน วิเคราะห์มาช่วยกันเม้นนะฮะเม้นได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับประเด็นแรกวันนี้ขอพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของผ้าขาวม้ากันก่อนนึกถึงประโยชน์ของผ้าขาวม้าคุณผู้ชมนึกถึงอะไรกันบ้างผ้าขาวม้านุ่งใช่ไหมนุ่งอาบน้ำใช่ไหมคนต่างจังหวัดเนี่ยผ้าขาวม้านุ่งอาบน้ำผู้หญิงเหรอทำเป็นเปลก็ได้ ใช้แบบ เป็นผ้าเนี่ยเวลาอุ้มลูกอะสมัยก่อนนะฮะอุ้มลูกเอาเอาผ้าขาวม้ารัดอย่างนี้ก็ได้เอามาเคียนหัวก็ได้เวลาออกไปทำไร่ทำนาผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นอะไรที่สารพัดประโยชน์มากนะฮะปัจจุบันนี้ก็มาตัดชุดเอามาทำเป็นกระเป๋าเอามาทำเป็นเครื่องใช้ต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะฝรั่งชอบลายสวยมากเห็นไหมลายผ้าขาวม้าเนี่ยมันจะเป็นลายที่แบบว่ามีเอกลักษณ์มากเนี่ยนะฮะแต่ที่มันเกิดดราม่าเพราะว่ามันมีข้อมูลหนึ่งถูกแชร์ออกมาบอกว่าผ้าขาวม้าเองเนี่ยมีประโยชน์ในการเอาไปผูกคอตาย <laughs> เห็นไหมผ้าขาวม้าบังแดดนู่นนี่ทำผ้าคีริ้วผ้าเช็ดเท้าเอามาโบกแทนพัดใช้ทำผ้าพันแผลคุมโต๊ะผ้าอนามัยสำหรับผู้หญิงผ้าอ้อมสำหรับเด็กอุปกรณ์เล่นของเด็กนะฮะสุดท้ายผูกคอตายยามสิ้นคิด คือถามว่ามันผิดไหมอ่ะ มันก็ไม่ผิดปะวะ <laughs> มันผิดแหละมันเหมือนมันชี้แบบเป็นชี้เป้าอ่ะคนเรามันก็ไม่ควรจะไปทุกข์ยากผูกคอตายอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะฮะจริงแต่มันคนแบบที่มันทุกข์จริงๆอ่ะเขาก็ไม่มีทางออกเขาก็เนี่ยเนี่ยไปผูกคอตายมันก็เห็นในหนังเห็นในละครเยอะแยะมากมายที่ใช้ผ้าขาวม้าผูกคอตายใช่ไหมครับแต่มันก็ไม่ควรที่จะเป็นข้อมูลนะฮะที่ออกมาจากกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเรื่องนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มนะฮะรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ประวัติแล้วก็ประโยชน์ของผ้าขาวม้าเนี่ยในข้อหนึ่งบอกว่ามันผูกคอตายเนี่ยนะเวลาที่สิ้นคิดตอนนี้มีการปรับปรุงข้อมูลแล้วก็แก้ไขแล้วนะครับพร้อมก็ประสานไปยังศูนย์ข้อมูลกลางให้หน่วยงานอื่นเนี่ยนะฮะที่ดาวน์โหลดข้อมูลไปเช่นเว็บไซต์ของหอสมุดกลางของบางมหาวิทยาลัยก็ให้แก้ไขซะให้หมดเนี่ยนะครับก็ยอมรับว่ามันก็มีการดาวน์โหลดมาจากภูมิภาคนะฮะเข้ามายังส่วนกลางและเมื่อพบข้อมูลที่ผิดพลาดก็แก้ไขในทันทีนะฮะแล้วก็ให้ พวกส่วนกลางพวกส่วนภูมิภาคที่โหลดข้อมูลจากส่วนกลางเนี่ยทำการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันมีเหตุมาจาก Facebook หนึ่งเนี่ยมีการเล่าเรื่องราวนะของการที่เข้าไปหาข้อมูลของผ้าขาวม้าและพบว่าข้อมูลเนี่ยยี่สิบแปด ประโยชน์ข้อที่ ยี่สิบแปด ระบุไว้ก็คือผูกคอตายในยามสิ้นคิดซึ่งเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งโพสต์ข้อมูลนี้มันถูกแชร์ออกไปเยอะจริงๆและมีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันร้อนแรงมากนะฮะมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายถึงความเหมาะสมในการทำข้อมูลของกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะมันถูกเผยแพร่ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกเอ็ด หกสอง เพิ่งดราม่าเหรอวะ ผ่านมาตั้งห้าปี สังคมมันเนี่ยอะไรอะไรก็ดราม่านะฮะโซเชียลมีเดียนิดๆหน่อยๆก็ดราม่ากันไปหมดน่ะคือถามว่า ประโยชน์ในการนำไปผูกคอตายเนี่ยมันทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่มันไม่ควรจะชี้นำว่ามันสามารถทำได้ใช่ไหมฮะก็เลยเอาออกไปเนี่ยนะครับ ก็คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในระบบอีกนะครับกระทรวงวัฒนธรรมเขาก็จะมีการสั่งการนะฮะให้วัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็ศูนย์ศูนย์สื่อสารหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย ให้พิจารณาตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งถ้าเกิดจะมีการเผยแพร่นะฮะข้อมูลข่าวสารหรือว่าอะไรที่มันอ่อนไหวแบบนี้เนี่ยก็จะมีการตรวจสอบให้ดียิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายก็ไม่ต้องดราม่าแล้วนะฮะจะเอาไปทำอะไรก็อยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะฮะแต่ก็ทำให้มันถูกต้องนะเพราะผ้าขาวม้าเนี่ยประโยชน์ของมันเยอะมากจริงใช้แต่ประโยชน์ที่เป็นประโยชน์จริงๆนะครับอ้าวเลิกดราม่าของกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะมาดูดราม่าของน้องหมิวน้องหมิวสิริลภัสนะฮะร้องไห้นะครับวองตำรวจเนี่ยเอาจริงเอาจังกับตำรวจที่แอบถ่ายคือตอนแรกมันมีข่าวออกมาว่าน้องหมิวเองเนี่ยถูกแอบถ่ายในห้องน้ำนะฮะสาธารณะ แล้วก็มีการแบบพูดถึงว่าใครเป็นคนถ่ายอะไรยังไงเนี่ยปรากฏว่าก็เป็นตำรวจเนี่ยนะฮะเป็นคนถ่ายนางสาวสิริรพัฒน์กองตระการนักแสดงในสังกัดของช่องเจ็ดนะครับมีการแถลงข่าวกรณีถูกคุกคามจากบุคคลบุคคลหนึ่งที่ทราบภายหลังว่าเป็นตำรวจสังกัดบชนเธอเล่าเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมย้อนไปที่หกมีนาคมก่อนนะฮะเวลาประมาณสักห้าทุ่มครึ่งเธอขับรถไปจอดในปั๊มแห่งหนึ่งเราจะเข้าปั๊มรู้สึกไม่ปลอดภัยมันมืดก็เลยเอามีดไปด้วยนะเอามีดแบบปอกผลไม้เนี่ยพกติดตัวไปเพื่อป้องกันตัวเธอรู้สึกว่ามีคนเนี่ยเดินเข้ามาในห้องน้ำพร้อมกับเอาโทรศัพท์มือถือนะฮะ ขึ้นมามีเหตุให้เชื่อว่าบุคคลนั้นเนี่ยน่าจะจงใจถ่ายคลิปหรือว่าทำอนาจารเนื่องจากว่าไม่ได้ยินเสียงบุคคลดังกล่าวนะฮะถอดกางเกงเข้าห้องน้ำเมื่อพบพิรุธก็ได้ตามคู่กรณีออกไปเพื่อสอบถามคู่กรณีว่ามีเจตนาอะไร ซึ่งคู่กรณีบอกว่าไม่มีอะไรนะฮะคือผู้ชายคนนี้เนี่ยเดินเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงน้องก็เข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงนะฮะแล้วก็ทำธุระส่วนตัวแต่ผู้ชายที่เดินเข้าไปเนี่ยคือน้องก็รู้แหละว่าเป็นผู้ชายเดินเข้าไปอาจจะดูแบบมันลอดช่องออกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รู้สึกผิดเพราะว่าอะไรมันผิดปกติเนื่องจากว่าคือไม่ได้เข้าห้องน้ำไปถอดกางเกงแล้วก็ทำธุระคือเดินเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงเฉยๆเนี่ยเธอก็เลยเดินตามออกมาแล้วก็ถามว่านะเอ้ยเข้ามาทำไมคู่กรณีบอกว่าไม่มีอะไรยืนยันบริสุทธิ์ใจนะฮะแต่เธอรู้สึกกลัวไม่ปลอดภัยแล้วก็มันเป็นการคุกคามทางเพศด้วยซึ่งได้เดินทางไปแจ้งความเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาที่สน.พหลโยธินนะครับแล้วก็รอการดำเนินการของตำรวจมาสองสัปดาห์แล้วแม้ไม่ได้รับการติดต่อกลับ ก็เลย ทำไงอ่ะถ้าตำรวจช้ามันก็ปกติอะสเต็ปเทพของการเร่งเรื่องของคดีความก็ต้องฟ้องโซเชียลมีเดียนะฮะก็เลยใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับในการตามเรื่องและตอนนี้ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่เลยนะเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่เนี่ยมาดูแลเรื่องนี้เองเพราะมันเป็นภาพลักษณ์ของตำรวจคุณผู้ชมจะเห็นภาพเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นรถตำรวจจริงๆแต่ก็ยังไม่สรุปนะฮะว่าถ่ายหรือไม่ถ่ายอะไรยังไงเนี่ยนะฮะคือน้องหมิวบอกว่าจะสอบถามถึงเจตนาการกระทำซึ่งทำทำไมซึ่งเธอมั่นใจว่าไม่ใช่การเข้าห้องน้ำผิดโดยจะนำหลักฐานป้ายหน้าห้องน้ำที่ระบุเพศชัดเจนไปให้คู่กรณีดูด้วยจะอ้างว่าดูป้ายห้องน้ำผิดเป็นห้องน้ำรวมก็ไม่ได้น้องหมิวบอกว่าได้ทั้งดูคลิปที่น้องถ่ายไปให้เป็นสิบรอบมันไม่มีความเข้าใจผิดแน่นอนว่ามันเป็นห้องน้ำแบบผู้ชายอะนะฮะมันรู้อยู่แล้วว่าเป็นห้องน้ำผู้หญิงจริงไหมฮะซึ่งเนี่ยภาพเมื่อกี้แหละที่เป็นภาพเหตุการณ์ซึ่งมันก็มีแบบรถของตำรวจอะคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นรถของตำรวจที่ชัดเจนน้องก็มาให้ดูเลยเห็นป่ะอ่ะน้องเอามาแถลงข่าวให้ดูเลยว่ามันเป็นรถของตำรวจชัดมากน้องมิวเนี่ยร้องไห้เลยนะฮะบอกว่าหากวันนั้นไม่ใช่การแอบถ่ายแต่กลับถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยจะยังไงนะฮะเธอก็อยากได้ความปลอดภัยจากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานที่ควรจะได้รับมั่นใจว่ามีเจ้าหน้าที่อีกหลายคนจะให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้แม้จะเป็นการทำงานที่ตำรวจดำเนินคดีกับตำรวจเองก็ตามหลังจากเรื่องผ่านไปสองสัปดาห์สภาพจิตใจน้องดีขึ้นนะฮะแต่กลัวการใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็คนรอบข้างก็คอยเตือนให้ระวังด้วยนะฮะ ทางเนี้ย ทางผู้กำกับสน.พหลโยธินนะครับพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจนะฮะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าคือเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำนะฮะนายตำรวจคนนี้แล้วซึ่งเป็นผบ.หมู่จราจรสน.ทุ่งมหาเมฆคู่กรณีของดาราสาวเมื่อ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าไปห้องน้ำจริงนะฮะตำรวจคนนั้นบอกว่าห้องน้ำจริงแต่อ้างว่ารีบรีบก็เลยแบบเข้าไปในห้องน้ำไม่ทันสังเกตว่าเป็นห้องน้ำหญิงหรือชายไม่มีเจตนาจะถ่ายภาพดาราสาวหลังเกิดเหตุก็รีบกลับออกมาทันทีนะครับทั้งนี้ยังสอบปากคำเพิ่มเติมอีกทั้งยังไม่ได้รับผลการรายงานตรวจสอบในโทรศัพท์มือถือของนายตำรวจคนนี้นะฮะว่ามีคลิปหรือเปล่าเพราะว่าเขาจะส่งไปที่กองพิสูจน์หลักฐานด้วยเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายตำรวจนายนี้นะฮะรายงานแจ้งด้วยครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนายตำรวจนายนี้มีเวรต้องนำเสบียงอาหารไปตระเวนส่งอาหารให้กับพนักงานของกำลังพลเนี่ยหน้าศาลอาญารัชดาจึงอนุญาตให้ใช้รถราชการตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งหลังเสร็จภารกิจก็แวะปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุก่อนเดินทางกลับสถานีตำรวจนะครับอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะฮะว่ายังไง พิสูจน์ยังไงล่ะว่าเข้าห้องน้ำผิดเร่งรีบหรือเข้าไปทำอะไรนะฮะเรื่องนี้เองน้องหมิวก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับน้องหมิวจะดำเนินคดีถึงที่สุดเห็นไหมครับว่าน้องหมิวเนี่ยชัดเจนเลยนะครับคือน้องก็ไปหาหลักฐานมาเองอ่ะอ่ะแบบ เห็นไหมห้องน้ำเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายเนี่ยน้องก็ชี้ให้เห็นหมดเลยว่ามันจะไปสับสนได้ยังไงอ่ะเรื่องนี้ก็คงจะต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับแต่เบื้องต้นก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายตำรวจคนนี้แต่อย่างใดครับเอาดราม่าอีกเรื่อง วันนี้ดราม่าเยอะเว้ย <laughs> วันนี้ดราม่าเยอะดราม่าชุดประกาศนะครับชุดประกาศเนี่ยเป็นชุดที่ทาง Miss Universe Thailand นะฮะน้องอแมนด้าเนี่ยจะต้องใส่ประกวดในเวที Miss Universe และในปีนี้ Miss Grand International นะฮะโดยคุณณวัฒน์เองเนี่ยก็มาจัดที่ประเทศไทยถือว่าเป็นเวทีใหญ่ที่จัดงานสวนโควิดนะฮะมันเป็นดราม่าเพราะว่าอะไรครับมีชุดประจำชาติของลาวเนี่ยมันมีหน้าตาละไม้คล้ายของไทยซึ่งน้องอแมนด้าจะใส่ไปในเวทีโลกก็คือ Miss Universe แต่คนที่ออกแบบเขาชื่อว่าคุณคัมพีร์อลังการคนที่เขาออกแบบให้ชุดประจำชาติลาวเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบแปด ได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้ว ปีนี้ก็เลยมีการออกแบบชุดที่มันคล้ายกันเหมือนสองเวทีแบบมันชนกันมันตีกันเนี่ยนะฮะเรื่องนี้เองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียเยอะมากนะฮะเพจกระทรวงนางงามแห่งประเทศไทยมีการเผยแชทสนทนาของคนหนึ่งครับที่ไปคุยกับคุณคัมภีร์อลังการโดยไปถามว่าชุดปลาลาวใช่ไหมไอ้คัมภีร์ทำมาก่อน เอ็ม ยู ที ก็คือ Miss Universe Thailand หลายเดือนเหรอคะปีนี้บังเอิญชนกันโดยไม่ได้ตั้งใจ เอ็ม ยู ที ก็อยู่ๆให้โหวตซึ่งชุดประกาศไทยได้คะแนนโหวตเยอะที่สุดถ้ากองไทยเลือกชุดประกาศไทย มันก็คงชนกับชุดลาวมีดราม่ากันอีกไทยลาวแล้วก็จะรอลุ้นผลกันนะอันนี้เป็นชุดของอแมนด้าเห็นไหมฮะก็ชุดก็สวยงามดีโดยคุณคัมภีร์คนที่เขาออกแบบเนี่ยเขาบอกงี้ว่า ทุกประเทศเนี่ยสามารถทำชุดปลาได้ประเทศลาวไม่จำเป็นต้องยอมประเทศอื่นเสมอไปนี่ครับเออเห็นไหมคุณคัมภีร์ก็บอกงี้อันนี้ผมพูดในนามทัศนคติความคิดนะครับไม่ใช่ให้ลาวยอมไทย ผมจะสมมุติว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำชุดปลา แล้วประเทศอื่นๆเนี่ยทำชุดปลาไม่ได้หรือยังไงฮะ คือสหรัฐทำปุ๊บประเทศอื่นห้ามทำชุดปลาเหรอ เรานำผลงานไปเพื่อการแข่งขันและทุกคนต้องการเอาชนะ ใครๆก็อยากได้รับรางวัลกลับประเทศครับ ในเมื่อประกวดแล้วถึงแม้ผมเป็นคนไทย แต่ในเมื่อลาวไว้ใจให้ผมทำผมก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเหมือนกัน คือคุณคัมพีร์เนี่ยก็ไม่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รับโอกาสพูดอย่างนี้ก็ได้เนาะไม่ได้รับโอกาสในการทำชุดให้กับคนไทยไปประกวดในเวทีโลกนะฮะในปีนั้น แต่คนลาวเนี่ยนะฮะเขาเห็นถึงศักยภาพเวทีของ Miss Universe ลาวเนี่ยเขาเห็นถึงศักยภาพในปี สองพันสิบแปด ก็เลยได้ให้ออกแบบนะฮะออกแบบแล้วก็ชนะนะครับคราวนี้มาดูนะฮะว่าคนที่เขาจะใส่ชุดนี้เนี่ย เขาจะ present ยังไง และดราม่าจะไปถึงเธอหรือเปล่า ตัวแทนสาวลาวนะครับคุณโตหมิวพัฒนาซึ่งเป็นรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ลาวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นมิสแกรนด์ปีล่าสุดนะครับเพราะเขางดประกวดไปนะครับ คือหลายคนก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของนางงามหรอก นางงามเนี่ยก็ใส่ชุดตามดีไซเนอร์นั่นแหละนะฮะ ซึ่งมันก็น่าจะดราม่าทัวร์ไม่ได้ลงไปที่เธอนะครับ อีกหนึ่งคนที่ตอนนี้แฟนนางงามกำลังจับตามองก็คือด้านของคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลด้วยนะฮะเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ว่าเจ้าตัวจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไง จะยังให้มีการนำชุดของประกาศไทย ซึ่งประกาศลาวอะคล้ายๆกับประกาศไทยไปปรากฏโฉมบนเวที Miss Grand International หรือเปล่ามันจะชนกันไหมอันนี้คุณณวัฒน์ก็ยังไม่ได้ตอบนะครับทางนี้หากย้อนกลับไปดูการประกวด Miss Grand ในปีที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องดราม่าดราม่ากับ Miss Grand เป็นของคู่กันนะครับเยอะมาก ซึ่งกรณีชุดประจำชาติจากประเทศสาวลาวที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้ ดีไม่ดีชุดนี้ก็อาจจะได้รับรางวัลก็ได้ เพราะว่า Miss Grand เป็นเวทีแห่งกระแส เป็นเวทีแห่งดราม่า ชุดไหนมันดราม่าคนก็สนใจเยอะ อาจได้รับคะแนนโหวตเยอะก็ได้ ชุดประกาศไทยนะครับหรือว่าชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉา อันนี้เป็นฝีมือการออกแบบของคุณอัครรัตน์ภูสนพงศ์นะฮะนักออกแบบชื่อดัง อันนี้เล่าหน่อยนะเขามีแรงบันดาลใจจากนางสุพรรณมัจฉาในนางในวรรณคดีในเรื่องรามเกียรติ์ปรับโฉมผสมผสานความงามของเจ้าไตรรงค์เจ้าไตรรงค์เนี่ยเป็นประกาศลายธงชาติที่ถูกเพาะพันธุ์มาโดยคนไทย ชุดถูกเปิดตัวอย่างนะฮะเป็นครั้งแรกในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะฮะรอบชุดประจำชาติธีมนางในวรรณคดี สวมใส่โดยคุณกวางแพรววัชระชมิตนะฮะเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับโดยทางกองประกวดมีการเปิดให้แฟนนางงามโหวตจาก สิบห้า ชุด แล้วก็ประกาศผลว่าชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉาได้รับการคัดเลือกเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เลยเป็นชุดที่คุณอแมนด้าจะได้ใส่ไปประกวด Miss Universe นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดที่ฟลอริดานะครับเร็วๆนี้แต่ Miss Grand เนี่ยประกวดก่อนนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีภาพของการตัดหน้าหรือเปล่าว่าชุด Miss Grand ลาวเนี่ยนะฮะมาปรากฏตัวในการประกวด Miss Grand International นะฮะอ่ะก็ว่ากันไปดราม่ากันไปนะฮะอ่ะดราม่าตบท้ายวันนี้นะครับเป็นดราม่าโรงเรียนประถมห้ามใส่เสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรนะฮะ อันนี้ตลกตกใจมากตอนแรกไม่เข้าใจว่าไอ้ดาบพิฆาตอสูรมันคืออะไรยังไงนะฮะมีการแคปหน้าจอแชทไลน์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีข้อความระบุว่าอาจารย์ฝ่ายปกครองเนี่ยนะฮะมีกรณีห้ามเด็กนักเรียนใส่ชุดคลุมการ์ตูนชื่อดังอย่างดาบพิฆาตอสูรภายในโรงเรียนก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะชุดคลุมเนี่ย ซึ่งฝ่ายปกครองบอกว่า มันเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นมันไม่ใช่เสื้อคลุมกันหนาวหากเด็กนักเรียนคนไหนฝ่าฝืนนี่เดี๋ยวโดนยึดคืนทันทีนะครับแชทดังกล่าวนี้นะฮะข้อความระบุว่าเรียนผู้ปกครองทุกท่านนะครับเด็กคนไหนที่ใส่เสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรมาที่โรงเรียนตอนนี้ห้ามใส่มาแล้วนะครับถ้าฝ่ายปกครองเห็นจะโดนยึดเพราะทางฝ่ายปกครองมองว่ามันเป็นเสื้อแฟชั่นไม่ใช่เสื้อคลุมกันหนาวเด็กป สาม โดนฝ่ายปกครองยึดไปแล้วบางคนด้วยคุณผู้ชมคิดว่าเป็นเสื้อแฟชั่นปะ จริงๆเสื้อกันหนาวมันก็มีหลายลายใช่ไหมมันก็มีหลายลายเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขายึดนะ เขายึดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะมัน มันอาจจะดูยาวเกินไปหรือเปล่าหรือมันดูแบบเป็นแฟชั่นหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดยังไงอะหลังข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักชาวเน็ตแล้วก็ผู้ปกครองก็มาแสดงความคิดเห็นแบบกันล้นหลามเลยนะทั้งยังบอกว่าการกระทำเนี่ยเป็นการปิดกั้นจินตนาการของเด็กเขาอยากให้ทางโรงเรียนเน้นย้ำเรื่องของโรงเรียนเรื่องของการเรียนมากกว่าการแต่งกายแต่บางส่วนก็มองว่าการแต่งกายในโรงเรียนก็ควรจะเป็นไปตามระเบียบเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมคิดยังไงอะนะฮะดาบพิฆาตอสูรนี่ดังมากนะตอนแรกผมไม่รู้จักก็ไปดูข้อมูลนะฮะเห็นบอกว่าโอ้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยดังดังแบบดังมากคือฟื้นเศรษฐกิจอะฟื้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเลยอะดังมากจริงๆนะฮะสำหรับเสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนะฮะเป็นไอเทมยอดฮิตของเด็กผู้ใหญ่ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากการ์ตูนในประเทศญี่ปุ่นนะฮะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้กลายเป็นนักล่าอสูรอ่ะเขาว่างั้นนะหลังจากครอบครัวถูกอสูรฆ่าตายหมดยกเว้นเพียงน้องสาวที่ได้กลายเป็นอสูรไปนะฮะ เขาจึงตั้งปณิธานว่าจะหาทางทำให้น้องสาวกลับมาเป็นมนุษย์ได้ดังเดิมด้วยเนื้อเรื่องและก็ลายเส้นทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนสามารถที่จะครองใจแฟนการ์ตูนทั้งในและก็ต่างประเทศได้อย่างมากมายเอออะไรวะทำไมบ้านเมืองเรามันมีแต่เรื่องดราม่าเรื่องที่ไม่ควรจะดราม่าเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นข่าวก็ดราม่าชีวิตมันชีวิตมันมีเรื่องแบบมันมีเรื่องเครียดไม่พออีกแล้วเหรอทำไมทุกอย่างมันต้องเป็นดราม่าไปหมดเลยวะ อะไรอะไรก็ดราม่าไปหมดเห็นไหมวันนี้ ผ้าขาวม้าก็ยังดราม่า น้องหมิวก็ดราม่าถ่ายในห้องน้ำอย่างนี้ปลากัดก็ดราม่าฮะชุดแบบปลากัดไทยปลากัดลาวเนี่ยแล้วก็ยังมีดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเห็นไหมดราม่ากันทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมอ้าวดราม่าผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าลืมด้วยนะครับผู้สนับสนุนของเราเนี่ยเอาไปใช้ที่บ้านนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยนะฮะบ้านใครที่มีกลิ่นหรือว่าสกปรกอะไรเงี้ยนะฮะใช้ผู้สนับสนุนของเรานะครับสปาบ้านต้องสปาคลีนเนี่ยมีสองกลิ่นให้เลือกนะฮะมี กลิ่น Luxury แล้วก็กลิ่น Modern Home นะครับสองกลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ คุณสมบัติก็คือหอมแห้งไว ไม่เหนียวเท้า ไม่ทิ้งกลิ่นอับชื้นด้วย อันนี้บ้านคุณกมลพรบ้านผมก็ใช้นะฮะยืนยันนะครับว่าเขาหอมแล้วก็เขาแบบไม่เหนียวเท้าจริงๆฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามแบบสดๆครับ ติดตามได้ทาง Facebook TNN Live นะครับ หรือว่าช่องทางอื่นๆ ง่ายๆ โดยการกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ